ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมญาณภัค กาวรวันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับการ เขาเรียกว่าใส่บทความนะครับในโพสต์หรือว่าใน หน้าที่เราต้องการนะครับวันนี้ผม จะมาแนะนำในการใส่ เอาง่ายๆประวัตินะครับ ประวัติผู้เขียน นะครับว่า เราใส่ยังไงนะครับก็ไม่ยากง่ายๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจไงก็ สอบถามหลังไมค์ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ล็อกอินเข้ามาที่หลังบ้าน แล้วก็มา ที่เพจนะครับ คลิกคำว่าเพจแล้วก็มาที่ All Page แล้วก็มาคลิกคำว่า Edit นะครับ แต่ถ้าเราทำหน้าใหม่นี้ก็ ใส่คำว่า Add New เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมา Edit ตรงนี้ แต่ตอนนี้ ผมจะใส่บทความเพิ่มเข้าไปนะครับก็มา Edit ตรงนี้นะฮะ ในตรงนี้เราก็บทความมีนิดหนึ่งแล้วนะครับเราก็ใส่เพิ่มลงไปได้ ครับปรับแต่งได้ใส่รูปภาพได้ ก็จากนั้นเราเตรียมบทความไว้แล้วนะฮะใน Microsoft Word นะครับเราก็ นะครับคลุมดำนะครับ คลุมดำเสร็จแล้วก็ Copy นะคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จก็ เอามาวางตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ ปรับแต่งใหม่ผมใส่ใหม่หมดเลยนะแล้วก็กดวางนะครับ Paste ไหมครับบทความก็จะมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ มาปรับแต่งนะครับ ให้มันดูสวยงาม ยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะเอารูปมาใส่ก็ได้ตรงนี้ นะครับ ก็เหมือน Microsoft Word นะครับเมนูข้างบน นะง่ายๆเราสามารถทำเองได้เลยนะไม่ยาก ตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือตัวหนาก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีความรู้เรื่อง Word แล้วก็ไม่ยากละนะครับ ครับใส่ให้มันใหญ่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ปรับแต่งได้เลยนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ก็ได้ นะครับ อยู่ที่เรานะครับผม ครับใส่รูปภาพใส่อะไรเสร็จแล้วก็ นะครับรูปภาพก็ไม่ยากนะครับ ก็แอดตรงมีเดียนะครับ นะสมมติว่าเราจะเอาวางตรงไหนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้ แอดตรงมีเดีย ผมจะลองเอารูปภาพนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็ insert เข้าไป เลือกขนาดก่อนก็ได้ครับเลือกขนาด150 x 150 พิกเซลนะครับ แล้วก็ insert เข้าไป มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม สามารถปรับให้อยู่ตรงกลาง หรือว่าให้อยู่ด้านขวามือก็ได้นะครับ ที่อยู่ด้านขวามือ นะครับ เอาคลิกตรงนี้ ให้อยู่ด้านตรงกลางด้านซ้ายมือ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแก้ไข นะครับแก้ไข นี่คือแก้ไขรูปภาพก็สามารถ edit ได้นะครับไม่ยาก เสร็จแล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะถ้าเราพอใจนะเรียบร้อยเสร็จ ก็อัปเดตได้เลย อัปเดต ครับ พออัปเดตเสร็จก็มาตรง refresh ตรงนี้นะครับคลิกตรงประวัติคำว่าผู้เขียน นะครับ ภาพก็จะออกมาดังนี้นะครับ ครับประมาณนี้ครับผม ครับก็ในการใส่บทความหรือว่าแก้ไขบทความนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกับผมใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ